สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ คืนนี้คือวันพุธมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน อีกหลายคู่นะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นเกมระหว่างไลป์ซิกเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้ดูสูสีหน่อยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้น เปแอสเชเจอบาร์ซ่า แม้ว่าจะดูชื่อชั้นแล้วก็น่าดูสูสีเพียงแต่ว่าสกอร์นัดแรก ที่เปแอสเชบุกไปชนะบาร์เซโลนามา4-1ทำให้เกมนัดนี้ มันขาดรสชาติไปพอสมควรนะครับ ผิดกับคู่ลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าน่าสนใจกว่า ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะชนะไลป์ซิกมา 2-0 ในเกมแรก แต่การเจอกันวันนี้ผมว่าไม่เหมือนวันนั้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ยังเล่นในสนามกลางนะครับ ที่พุสกัสอารีนาในเมืองบูดาเปสต์ฮังการีนะครับ เป็นสนามที่ลิเวอร์พูลเคยชนะ 2-0 ในเกมแรก เจอกันอีกครั้งในวันนี้ลิเวอร์พูลก็ยังได้เปรียบนะครับ 0.25 ลบน้ำสภาพทีมลิเวอร์พูลวันนี้มี 2 จุดนะครับ จุดแรกคือเซนเตอร์แบ็กนะครับ วันนี้โอซานคาบัก หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเจนครอปจะส่งเขาลงสนามหรือเปล่านะครับ ถ้าส่งลงก็จะยืนคู่กับฟาบินโย แต่ถ้าหากโอซานคาบักเล่นไม่ไหวก็จะเป็นนาธาเลียนฟิลิปนะครับ วันนี้จะยืนคู่กับฟาบินโย ส่วนแนวรุกนะครับ วันนี้โรเบโตฟิมิโนเองก็รอลุ้นนะครับ ต้องรอเช็คฟิต ผมมองว่าตำแหน่งเนี้ย เจนครอปอาจจะส่งดิโก้โชต้าลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ เล่นร่วมกับมาเน่แล้วก็โมซาร่านะครับ ซึ่งทางเลือกหลังเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับ คาดว่าครอปคงจะไม่เสี่ยงเอาตัวผู้เล่นที่ไม่สมบูรณ์ลงสนามนะครับ ในขณะที่ไลป์ซิกนั้นสมบูรณ์เกือบจะหมดทั้งทีมนะครับ วันนี้ไม่มี จะพูดว่าไม่มีก็ไม่ได้นะครับรอเช็คฟิตแค่วิลลี่ออบานเป็นคนเดียวนะครับ ที่เหลือพร้อมหมดนะครับ ในลูกวันนี้เป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอสนะครับ ดาวยิงร่างยักษ์นะครับ วันนี้จะจับคู่กับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูนะครับในแนวรุก ดูจากฟอร์มช่วงนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับสวนทางกันอย่างชัดเจนลิเวอร์พูลตั้งแต่พวกเขาเอาชนะไลป์ซิกมานะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ4เกมหลัง พวกเขาแพ้3แล้วก็เสมอ1นะแพ้3แล้วก็ชนะ1 1เกมที่ชนะคือชนะเชฟยูนะครับ2เกมล่าสุดนี้แพ้รวดนะครับ แพ้เชลซีแล้วก็แพ้ฟูแล่มคาบ้านเลยนะครับ ในเกมนัดล่าสุด0-1นะครับขณะที่ไลป์ซิกนะครับหลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลไป4นัดหลังนะครับ ในฟุตบอลลีกพวกเขาเก็บชัยได้หมดเลยนะครับ ชนะ ล่าสุดนี้ชนะไฟบวก 3-0 ก่อนหน้านั้นก็ชนะ วอล์ฟบวกชนะกัดบักชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินเรียกว่าฟอร์มนั้นสวนทางกันอย่างชัดเจนนะครับ วันนี้กับเด็ดที่เปิดมาให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าดูเหนือกว่า ผมชอบไลป์ซิกนะครับ ผมว่าด้วยฟอร์มแบบนี้ไลป์ซิกสู้ได้ และก็มีโอกาสที่จะยันเสมอลิเวอร์พูลได้ใน 90 นาที หรือมีโอกาสพลิกชนะได้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เชียร์ลิเวอร์พูลเชียร์ไลป์ซิกไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ